ค่ะแม้นักท่องเที่ยวจีนจะลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะส่งผลทำให้เศรษฐกิจเชียงใหม่ที่เคยพึ่งพาการท่องเที่ยวจากนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ชะลอตัวลงแต่ว่ากลุ่มชาวจีนที่เข้ามาพักอาศัยในระยะสั้นเริ่มมีบทบาทในระบบเศรษฐกิจท้องถิ่นมากขึ้นค่ะ บรรยากาศความคึกคักตลาดนัดวันอาทิตย์ในตำบลป่าตันจังหวัดเชียงใหม่ก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะโดยเฉพาะชาวจีนเดินทางไปเที่ยวชมแล้วก็เลือกซื้อสินค้าต่อเนื่องหลายร้านค้าก็มีการไลฟ์ค่ะเขาไลฟ์สดขายสินค้าไปยังลูกค้าชาวจีนโดยผู้ไลฟ์เนี่ยเป็นชาวจีนผู้ประกอบการร้านค้าให้ข้อมูลนะคะบอกว่าวิธีการนี้ช่วยกระตุ้นยอดขายสินค้าให้กับผู้ประกอบการไทยได้บางส่วน ข้อมูลจากหน่วยงานด้านการท่องเที่ยวระบุนะคะว่าช่วง 6 เดือนที่ผ่านมาที่จังหวัดเชียงใหม่มีนักท่องเที่ยวจีนประมาณ 2,100,000 คนถือว่าลดลงจากช่วงก่อนหน้าการลดลงของนักท่องเที่ยวจีนก็ส่งผลกระทบต่อร้านค้าโรงแรมแล้วก็ธุรกิจบริการในพื้นที่นะคะ นางละเอียดบุ้งสีทองที่ปรึกษาสมาคมโรงแรมไทยภาคเหนือตอนบนระบุว่าสาเหตุที่นักท่องเที่ยวจีนลดลงนอกจากช่วงเวลานอกฤดูการท่องเที่ยวแล้วพฤติกรรมการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวจีนก็เปลี่ยนไปค่ะหันไปเยือนเมืองอื่นๆมากขึ้นแทนที่จะกระจุกตัวอยู่ในที่จังหวัดเชียงใหม่เหมือนในอดีตและแม้การลงทุนโดยตรงจากกลุ่มจีนยังมีจำนวนไม่มากแต่ก็เริ่มเห็นการตั้งร้านอาหารและธุรกิจบริการในย่านท่องเที่ยวสำคัญอย่างเช่นถนนนิมมานเหมินแล้วก็เขตเมืองเก่าซึ่งเป็นสัญญาณของการขยับขยายเศรษฐกิจจากกลุ่มผู้มาเยือนที่ไม่ได้เป็นเพียงนักท่องเที่ยวอีกต่อไปค่ะ
ผู้ประกอบการในกลุ่มโรงแรมเนี่ยก็ยังเป็นคนไทยอยู่นะคะที่บอกกลุ่มทุนจีนที่เป็น มาลงทุนบ้านเราในกลุ่มของ ร้านอาหารเนี่ยเท่าที่คุยกับ นายกสมาคมร้านอาหารเองก็บอกว่าไม่ได้มีแล้วณปัจจุบันนี้นะคะเพราะฉะนั้นการแข่งขันในเรื่องของร้านอาหารเองกับทุนที่บอกว่าเป็นทุนจีนเนี่ยพี่ก็เห็นมีบ้างที่เป็นเจ้าของร้านอาหารจีนที่มาเปิดแต่ไม่ได้เยอะอะไรนะคะพี่มองดูว่าการแข่งขันตัวนี้พี่มองดูว่าในช่วง post covid เนี่ยการแข่งขันในเรื่องของการลงทุนของตลาดทุนคนจีนมาลงทุนเพิ่มเนี่ยไม่น่าจะใช่ปัญหาที่เป็นอุปสรรคสำหรับนักลงทุนหรือกลุ่ม SME ในเมืองเรา
สอดคล้องกับผู้อำนวยการศูนย์อาเซียนศึกษาวิทยาลัยนวัตกรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ระบุว่าปัจจุบันเชียงใหม่ยังกลายเป็นศูนย์กลางการศึกษาสำหรับนักเรียนนักศึกษาชาวจีนที่เลือกไปเรียนต่อเนื่องจากระบบการศึกษาในจีนมีการแข่งขันกันสูงส่วนประเทศไทยก็ถูกมองว่ามีสภาพแวดล้อมที่ผ่อนคลายกว่าและให้โอกาสลูกหลานได้เติบโตอย่างมีคุณภาพ กระแสนี้นำไปสู่การลงทุนของครอบครัวชาวจีนบางกลุ่มที่เริ่มเข้าสู่การลงทุนธุรกิจระหว่างประเทศ ระหว่างที่พำนักในเชียงใหม่ เพื่อติดตามดูแลบุตรหลาน ซึ่งการเติบโตของเศรษฐกิจท้องถิ่นในหลายส่วน โดยเฉพาะด้านการบริการแล้วก็อาหาร จึงมีความเกี่ยวพันอย่างใกล้ชิดกับกลุ่มนักท่องเที่ยวและนักลงทุนจากจีนแต่ในช่วงหลังสถานการณ์เริ่มเปลี่ยนแปลงนะคะ ตัวเลขนักท่องเที่ยวจีนลดลง ซึ่งก็มีแนวโน้มส่งผลทำให้เศรษฐกิจท้องถิ่นก็ได้รับผลกระทบอย่างเลี่ยงไม่ได้ เนื่องจากกลุ่มนี้เป็นนักท่องเที่ยวที่มีกำลังซื้อสูงค่ะ
เราจึงเห็นว่าในตอนนี้ทำไมเราถึงพึ่งพาคำว่าใช้การพึ่งพาของ นักท่องเที่ยวจีนเป็นหลัก เพราะว่าถ้าเทียบโดยกลุ่มนะขนาด ความใหญ่ของมันที่จะทำให้เกิดเงินมันหมุนเนี่ยรอบมันไม่เร็วเท่ากับจำนวนของนักท่องเที่ยว ทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะ นักท่องเที่ยวไทยก็อาจจะเกิดมูลค่าของการทำให้เงินหมุนเขาเรียกว่าเงินสะพัดได้ แต่โน่นฮะต้องรอสงกรานต์ ใช่ไหมโน่นต้องรอหน้าหนาว
ข้อมูลของสมาคมโรงแรมไทยภาคเหนือตอนบนระบุนะคะว่าตัวเลขในระยะเวลา 6 เดือนที่ผ่านมาพบว่านักท่องเที่ยวจีนเดินทางไปเที่ยวเชียงใหม่เฉลี่ยประมาณ 1,000 คนต่อวันเท่านั้น ถ้าเกิดเทียบกับช่วงที่พีคนะคะคุณผู้ชม ช่วงที่พีคเนี่ยมีนักท่องเที่ยวจีนไปเที่ยว 3,000 ถึง 4,000 คนต่อวันก็ถ้าจะดูตัวเลขก็จะเห็นได้ชัดนะคะว่าตอนนี้ลดลงเฉลี่ยร้อยละ 66 ถึงร้อยละ 75 เลยทีเดียวนะคะ เศรษฐกิจที่เชียงใหม่เนี่ยค่ะต้องยอมรับนะคะว่ามีธุรกิจที่ตอบสนองนักท่องเที่ยวชาวจีนค่อนข้างเยอะ แต่พอนักท่องเที่ยวลดลงก็จะเห็นได้ชัดนะคะว่าผู้ประกอบการก็มีการปรับตัว ขณะเดียวกันอย่างนักท่องเที่ยวที่เราเล่าไปในช่วงต้นบอกว่ามาเที่ยวอย่างเดียวไม่พอแล้ว
ครับ
ก็คือมารับหิ้วสินค้าจากประเทศไทยกลับไปที่ประเทศจีนด้วยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมไปเที่ยวเชียงใหม่ในช่วงนี้ตามร้านค้าต่างๆ ที่เป็นร้านค้าที่ขายตอนกลางคืนเนี่ยค่ะร้านขายเสื้อผ้าก็จะเห็นเป็นคนจีนเขาไปยืนอยู่หน้าร้าน แล้วก็ไลฟ์ขายของอ่ะเสื้อผ้าตัวนั้นกระโปรงตัวนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็มีคนมา F แล้วก็ฝากหิ้วจากเมืองไทยกลับไป ในมุมมองของผู้ประกอบการเขาก็บอกนะคะว่าไม่ได้เป็นการมาแย่งอาชีพนะ เป็นการช่วยเหลือช่วยกระจายสินค้าด้วยนะคะ นี่ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะคะที่นักท่องเที่ยวจีนก็มีการปรับตัว แล้วก็ผู้ประกอบการเองก็บอกนะคะว่าการเปิดทางให้นักท่องเที่ยวจีนมาไลฟ์แล้วก็ช่วยขายแบบนี้ก็ช่วยทำให้ระบายสินค้าแล้วก็เพิ่มยอดขายได้มากขึ้นด้วยนะคะ ก็น่าจะต้องตามกันต่อนะคะคุณผู้ชมเพราะว่านักท่องเที่ยวจีนถือว่าเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งที่ตอนนี้ประเทศไทยกำลังต้องการอย่างมาก แล้วก็พยายามที่จะหาแนวทางในการดึงคนจีนกลับมาเที่ยวประเทศไทยด้วยนะคะ
ครับก็เป็นภาพเรื่องของการเรียกว่ามีการปรับเปลี่ยนตามวิถีชีวิตนะครับไม่ใช่แค่ผู้ประกอบการอย่างเดียวแต่ก็รวมไปถึงชาวจีนได้ด้วยเหมือนกันนะครับ